ข้อหนึ่งร้อย อรรถกถาโกศลสังยุตว่าข้อว่าสาปตายสการณาชีวิตาโวโรเปสิมีความว่า ได้ยินว่าในการนั้นเมื่อทรัพย์ไม่ได้แบ่งปันกันเลยมารดาบิดาและพี่ชายของเศรษฐีนั้นได้กระทำกาละแล้วเขาสำเร็จการอยู่ร่วมกับภริยาของพี่ชายนั่นเองก็พี่ชายของเขามีบุตรอยู่คนหนึ่งคนทั้งหลายบอกเด็กนั้นผู้เล่นอยู่ที่ถนนว่าทาสคนนี้ทาสีคนนี้ยานนี้ทรัพย์นี้เป็นของของเจ้าเด็กนั้นถือเอาถ้อยคำของคนเหล่านั้นกล่าวคำเป็นต้นว่าคนนี้เป็นทาสของเราลำดับนั้นอาของเด็กนั้นจึงคิดว่าเดี๋ยวนี้เด็กคนนี้ยังพูดอย่างนี้เทียวในเวลาเติบโตขึ้นมันก็จะพึงแบ่งทรัพย์สมบัติในท่ามกลางเราจะทำกิจที่ควรทำแก่มันเสียแต่ในเวลานี้แหละวันหนึ่งเขาถือมีดแล้วพูดชวนเด็กนั้นว่ามาสิลูกไปป่ากันเถอะเขาพาเด็กนั้นไปสู่ป่าแล้วฆ่าเด็กนั้นผู้ร้องอยู่ร้องอยู่แล้วทิ้งลงในหลุมกลบไว้ด้วยดินร่วนพระถาจารย์กล่าวไว้ในอรรถกถาชาดกว่าแม้อาคันตุกะเศรษฐีถึงความเป็นเศรษฐีได้ก็เพราะถวายบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าตัคระสิกขีดุจเศรษฐีวงเล็บที่ฆ่าหลานในป่านี้เพราะเหตุนั้นถ้าเศรษฐีทั้งสองนั่นเป็นคนเดียวกันโดยเนื้อความอาจแห่งไมหกะสกุณชาดกก็ผิดถ้าต่างกันก็น่าจะถูกคำที่ว่านี้อันผู้มีปรีชาพึงตรวจดูเถิดเรื่องนุกไมหกะจบกถาว่าด้วยการสงเคราะห์ญาติจบ